การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทย มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและมีความเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัยพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาในระยะเวลา 1 ปีครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือน ด้วยความยินดียิ่ง นายธีรวัฒน์ สาขสิงห์ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนจอมศรีโคกก่องวิทยา องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้พร้อมวางแผนตรวจสอบทบทวนจัดทำและพัฒนาหลักสูตร มีการปฏิบัติการสอนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ 1. ประชุมวางแผนกับคณะครูเพื่อตรวจสอบทบทวนมาตรฐานการศึกษาและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาพร้อมจัดทำคำสั่งมอบหมายงานสอน 2. จัดทำคำสั่งมอบหมายงานสอนประจำชั้นเรียน 3. มอบหมายให้คณะครูจัดทำแผนการสอนและงานธุรการประจำชั้นเรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูโดยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. ดำเนินการตามโครงการระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 2. ส่งเสริมให้ครูสอนซ่อมเสริมเป็นรายบุคคล 3. วิเคราะห์ผลการประกันคุณภาพภายนอกเพื่อนำมาขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในให้มีความเข้มแข็ง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ และข้อบังคับมีการบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณและบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมายข้อบังคับ และนโยบาย และเป็นไปตามหลักการบริหารบ้านเมืองมีการส่งเสริม และพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษดังนี้ 1. จะทำโครงสร้างการบริหารงาน4ฝ่าย เพื่อให้ครอบคลุมการบริหารงานของสถานศึกษา 2. จะทำโครงการพัฒนาบุคลากร 3. ส่งบุคลากรเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการบริหารกิจการผู้เรียนจัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำ และมีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษาดังนี้ 1. ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 2. มอบทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนให้กับนักเรียน 3. จัดทำวาระการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา 4. ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อรายงานผลการดำเนินงานและวาระเร่งด่วน องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูพร้อมคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองและเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ได้มีการสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนทำการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคตดังนี้ 1. มีโมเดลในการบริหารงาน 2. มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 3. มีการดำเนินการตามโครงการในแผนปฏิบัติการได้แก่โครงการวันสำคัญ กิจกรรมวันปีใหม่ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันเด็ก 4. มีการส่งเสริมเรื่องความปลอดภัย ในสถานศึกษาซ่อมแซมประตูรั้วโรงเรียนปรับปรุงภูมิทัศน์ปรับปรุงกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจความปลอดภัยของสถานศึกษา 5. มีการขับเคลื่อนนวัตกรรมจอมสีโมเดลยึดหลัก โดยกระบวนการบริหารงานโดยวงจร PDCA มีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืนดังนี้ 1. ประชุมประจำเดือนเป็นประจำสม่ำเสมอ 2. จะทำคำสั่งการปฏิบัติงานในทุกกิจกรรมเพื่อสร้างทีมงานการทำงานร่วมกัน 3. ใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานเช่นกลุ่มไลน์กล้องวงจรปิด Facebook YouTube 4. สร้างรูปแบบการบริหารเพื่อพัฒนาสู่โรงเรียนคุณภาพ องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมการช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนดังนี้ 1. จัดให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนและครู 2. ร่วมมือกับศิษย์เก่า และผู้ปกครองโรงเรียนจอมศรีโคกก่องวิทยาเพื่อจัดทำกิจกรรมต่างๆ 3. ร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองกาลืม ด้านบริการนักเรียนตรวจสุขภาพฉีดวัคซีน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน และสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นดังนี้ 1. ประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาศิษย์เก่า โรงเรียนจอมศรีโคกก่องวิทยาดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันปีใหม่ กิจกรรมวันเด็ก และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ 2. ร่วมกิจกรรมกับชุมชนเข้าร่วมงานบุญ ประเพณีบุญกฐินของผู้ปกครองนักเรียนผู้นำชุมชนบุคคลสำคัญของชุมชน องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ความสามารถ โดยการเข้ารับอบรมสัมมนาศึกษาดูงานเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ และสร้างเครือข่ายเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งแบบออนไลน์ และเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาปรับใช้ให้การดำเนินงานสำเร็จ และมีคุณภาพผลงานมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ และเป็นแบบอย่างได้สามารถพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพ และพัฒนางานในหน้าที่ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทั้งในรูปแบบเป็นคณะกรรมการร่วม และคณะกรรมการประเมินการสอบถามผู้รู้ความรู้ในโลกออนไลน์ มีส่วนร่วมการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการศึกษาดังนี้ 1. เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารที่รับการบรรจุแต่งตั้งใหม่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 2. มีการประชุม PLC ทุกเดือน 3. ส่งบุคลากรอบรมตามวาระและโอกาสต่างๆ 4. เข้าเยี่ยมชมห้องเรียน มีการนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษารวมถึงพัฒนานวัตกรรมจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อครูและผู้เรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน